ธุดงควัตรเนี่ยเป็นวิธีบำเพ็ญตบะ มีข้อปฏิบัติที่พระภิกษุนิยมกัน เป็นการฝืนความต้องการของกิเลส เพื่อไล่กิเลสออกจากใจ มี13ข้อ ภิกษุผู้ที่บำเพ็ญธุดงควัตรเนี่ยเราเรียกว่าพระธุดงค์ แต่ธุดงควัตรนี้ไม่ได้จำกัดเฉพาะพระภิกษุเท่านั้น แม้ฆราวาสก็ปฏิบัติได้เป็นบางข้อ เพราะว่าธุดงค์หมายถึงการขัดเกลากิเลส แบ่งออกเป็น4หมวดให้เลือกปฏิบัติได้ตามกำลังศรัทธาแล้วก็ความเพียร ข้อที่1หมวดที่1เนี่ยเกี่ยวกับเครื่องแต่งตัว ข้อ1ให้ใช้แต่ผ้าบังสุกุล ที่หามาได้เท่านั้น แม้จะได้มาทางอื่นเช่นมีคนถวายให้กับมือก็ไม่ใช้ อย่างที่สองใช้เฉพาะผ้าไตรจีวรเพียง3ผืน คือมีสบงจีวรสังฆาติ อย่างละผืนใช้ผ้าอื่นๆอีกนอกจาก3ผืนนี้ไม่ได้ เราลองคิดดูเนี่ยถ้าหากทำถึงขั้นนี้ กิเลสมันจะร้อนตัวสักแค่ไหน คนนิสัยขี้โออวดมั่งอวดมีรักสวยรักงามพิถีพิถันกับเครื่องแต่งตัวจนเกินเหตุเนี่ย ชนิดที่เสื้อผ้าเป็นตู้ๆก็ยังไม่พอใจนั้น พอเจอธุดงค์สองข้อนี้ ก็รู้สึกว่า สะอึกนะ หมวดที่สองเกี่ยวกับการกิน ท่านบอกว่าหนึ่งฉันแต่อาหารบิณฑบาตที่ได้มาเท่านั้น ใครจะใส่ปิ่นโตใส่หม้อใส่ หม้อแกงใส่อะไรมาถวายก็ไม่ฉัน บิณฑบาตได้มาเท่าไหร่ก็ฉันเท่านั้น สองเดินบิณฑบาตไปตามลำดับตรอกหรือว่าหมู่บ้าน ในแนวที่กำหนดไว้เท่านั้นไม่ใช่ว่านึกเอาจะไปบ้านนั้นจะได้มากบ้านนี้จะได้น้อย เลยเลือกทางเดินบิณฑบาตไปในทางบ้านที่ตนชอบใจอย่างนั้นไม่ได้ สามฉันอาสนะเดียว คือถ้าฉันเสร็จลุกจากอาสนะแล้วจะไม่รับประทานอาหารอีกไม่ฉันอะไรอีกเลย ซึ่งก็เท่ากับวันละมื้อเดียว เรียกว่าฉันเอกาเนี่ยคือฉันอาสนะเดียวเนี่ย สี่ฉันสำรวมคือฉันอาหารในบาตรสำรวมในบาตรไม่ใช้ภาชนะอื่นเอาอาหารทั้งหมดทั้งคาวทั้งหวานใส่ลงรวมในบาตรแล้วฉัน ห้าเมื่อลงมือฉันแล้วไม่รับประเคนอีกใครจะนำอาหารดีแค่ไหนมาถวายให้อีกก็ไม่รับ ทั้งห้าข้อนี้ เป็นตบะ เป็นธุดงค์เกี่ยวกับการกิน ใช้แก้นิสัยตามใจปากตามใจท้อง ไม่ต้องพูดถึงว่าจะลักเขากินโกงเขากิน แม้แต่ของที่ได้มาดีๆนี่แหละก็ตัดความฟุ้งเฟ้อลง พวกนิสัยกินจุบจิบเนี่ยกินนั่นกินนี่พิรี้พิไร ไม่รู้จักกระเป๋าของตัวเองตลอดจนกิเลสประเภทที่ยุใจ ให้เราทำผิดเพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องเนี่ย พอเจอธุดงค์5ข้อนี้มันก็จะระงับเบาบางลงไป แล้วก็หมวดที่3เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย 1อยู่ในป่า นอกละแวกบ้านเท่านั้นไม่มาอาศัยอยู่ตามแหล่งชุมชน 2อยู่ตามร่มไม้เท่านั้นไม่อาศัยอยู่ในเรือน ไม่อาศัยนอนในกุฏิศาลา 3อยู่กลางแจ้งเท่านั้นในกุฏิก็ไม่นอนใต้ร่มไม้ก็ไม่นอนปรากฏนอนกลางแจ้ง 4อยู่ในป่าช้าเท่านั้น แล้วก็5อยู่ในที่ที่คนอื่นจัดให้ไม่เลือกที่อยู่เขาจัดให้พักที่ไหนก็พักที่นั่น นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ขัดเกลาในเรื่องที่อยู่อาศัยก็คือให้เป็นผู้ง่ายๆอยู่ตรงไหนนอนตรงไหนก็ได้ ลองพินิจดูเนี่ย เรื่องโกงที่โกงทางดื้อเพ่งเพราะที่อยู่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเพียงแค่นิสัยติดที่ ชอบที่นอนนุ่มๆบ้านหรูๆเครื่องอำนวยความสะดวกพร้อม กิเลสเรื่องที่อยู่อาศัยพอเจอธุดงค์5ข้อนี้ มันก็ร้อนตัวอยู่ไม่ได้ 4เกี่ยวกับการดัดนิสัยเกียจคร้าน อยู่ในอิริยาบถ3คือเดินนั่ง ยืนแล้วก็ไม่นอน เพียงแค่ยืนเดินนั่งแต่ไม่นอนที่เรียกว่าถือเนสัชชิกเนี่ย ง่วงมากก็เพียงแค่นั่ง ไม่ให้หลังแตะพื้นเนี่ย หมวดที่4เนี่ยมีข้อเดียว พวกที่ติดนิสัยขี้เกียจขี้คลาน พอเจอธุดงค์ข้อนี้เข้าก็บรรเทาเบาบางลงไป ที่มีนิสัยชอบผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย จะลองรักษาสัก1วัน3วัน5วัน7วันก็ตามกำลัง สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมทำสมาธิถ้าใจเริ่มสงบแล้วการอยู่ในอิริยาบถ3นี้จะทำให้สมาธิก้าวหน้าเร็วมาก ถ้าสมาธิดีก็จะไม่ง่วง มีภิกษุบางรูปรักษาธุดงควัตรข้อนี้นานถึง3เดือน7เดือน บางรูปรักษาตลอดชีวิตก็มีเช่นพระมหากัสสปะเถระเป็นต้น ทั้ง13ข้อคือธุดงควัตร ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้สมาทานให้ถือให้ประพฤติ ตามศรัทธาตามความเพียร ตามความปรารถนา เพราะนั้นจึงจะเห็นได้ว่าอยู่กับที่ ก็ถือธุดงค์ได้ เป็นตบะชั้นยอดในพระพุทธศาสนา มุ่งหมายเพื่อที่จะกำจัดกิเลสออกจากใจ ในทางปฏิบัติใครจะเลือกทำข้อใดบ้างก็ได้ และจะทำในระยะใดก็ให้ตั้งใจอธิษฐานสมาทานธุดงค์เอา ทีนี้ ลักษณะของการถือธุดงค์เนี่ยมีมากมาย ที่นอกเหนือจากธุดงค์ทั้ง13ข้อเช่น เราสมาทานว่าจะไม่ฉันน้ำปานะ สมาทานไม่ฉันอาหารอันไหนที่เราชอบมากๆสมาทานจะฉันข้าวเปล่าๆสมาทานจะเว้นวันฉันอาหาร สมาทานจะไม่ใช้ช้อน จะฉันอาหารที่ตักใส่ในบาตรให้หมดทุกครั้ง สมาทานจะทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นทุกวันไม่ให้ขาด สมาทานจะฉันอาหารหรือไม่ฉันเราก็จะออกบิณฑบาตทุกวัน สมาทานจะไม่นอนเกิน4 ชั่วโมงต่อวัน สมาทานจะไม่ไปคลุกคลีกับใคร สมาทานจะเดินจงกรมอย่างน้อยวันละกี่นาทีนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละกี่นาที จะอ่านหนังสือท่องหนังสืออย่างน้อยวันละกี่นาทีให้สมาทานเอา สมาทานไม่พูดกับใคร ไม่มองหน้าใคร สมาทานไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เล่นคอมพิวเตอร์ สมาทานว่าจะทำกิจวัตรปัดกวาดเช็ดถูทุกวัน สมาทานทำความสะอาดห้องน้ำทุกวัน สมาทานจะไปกวาดถูกุฏิครูบาอาจารย์ทุกๆวันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ลักษณะเช่นนี้ถ้าเราตั้งใจสมาทานก็เรียกว่าธุดงค์ เราอาจจะฝึกเป็นช่วงๆหรือถ้าเราฝึกนานๆจิตใจเราก็ยิ่งเข้มแข็งเนี่ย